ถ้างั้นตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเริ่มฟุบ จริงๆแล้วโชคดีหรือโชคร้าย สำหรับบ้านเมืองของเรา ถ้ามันไม่ฟุบ มันเดินต่อเหมือนกับเมื่อปีสามสิบถึงสามสิบห้า แล้วก็โอ้โหอัตราขยายตัวสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก่อสร้างในกรุงเทพนั้นขึ้นอย่างมากมายถามว่าเป็นไง
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงแผ่นดินไหวที่ตุรกีใช่ไหมครับผมผมได้อ่านรายละเอียดมาเนี่ยนะวันนั้นคุยกันที่ที่หมอบ้านรายการหมอบ้านเนี่ยเราก็บอกว่าทุกอย่างนี่คล้ายกับประเทศไทยมาก เพราะว่าที่นั่นเนี่ยก็ อาคารทั้งหลายที่สร้างบริเวณนั้นเนี่ยนะที่เราเรียกว่าทะเลมาม่าเนี่ยมามาร่าเนี่ยนะฮะ เป็นบริเวณที่บูมมากเนี่ยนะฮะแล้วก็ใครๆก็เป็นผู้รับเหมาได้ใครๆก็สามารถที่จะสร้างอาคารนะฮะเพื่อที่จะขายได้
เหมือนประเทศไทยเลย
นะเหมือนประเทศไทยเลยแล้วก็ คุณภาพของอาคารที่สร้างเนี่ยผมว่าบางอย่างแย่กว่าประเทศไทยอย่างคอนกรีตเนี่ยนะก็จับจับแล้วมีแต่ทราย นะเพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย
อืม
แล้ว
ราบหมดเลย นะครับอันนี้ผมว่าประเทศไทย มีวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยนะมันในในแง่ของช่างเนี่ยผมว่าเป็นข้อดีนะฮะเราใช้เวลาในสเปนของประมาณ เจ็ดแปด ปีเนี่ยนะฮะสร้างอาคารเนี่ยประมาณ สามสี่ พันอาคารเนี่ยนะผมว่าเป็น record นะฮะ
อืม
คือที่อื่นเขาเยอะจริงแต่ว่าเขาสร้างในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี นะฮะแล้วเขาได้เรียนรู้
ครับ
นะฮะตึกใหม่ที่สร้างใหม่ก็เรียนรู้จากตึกเก่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีวัฒนธรรมที่ที่เราจะได้เรียนรู้จากการผิดพลาด
ของเรานี่สร้างเหมือนเขียนรูปเลยปุ้งปุ้งปุ้ง
ของเราสร้างขนานกันไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าผิดพลาดก็อาจจะผิดหมดก็ได้ นะครับ
โอ้ ครับก็เพียงแค่ ตั้งความหวังว่าอย่าผิดพลาดนะถ้ามันล้มทีเดียวมันก็
แต่แต่แต่ผมก็เรียนว่าจริงๆแล้วก็โชคดีเพราะว่า ในวิชาทางด้านวิศวกรรมเนี่ยก็จะมีการเผื่อไว้เยอะนะครับ
ครับ
ที่เราเรียกว่า factor of safety เนี่ยนะเราเผื่อไว้ตั้ง
อืม
สองสาม เท่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถึงพลาดแล้วเนี่ยก็ยังจะมีส่วนนี้ที่จะมาปกคลุมอยู่นะครับ
อาจารย์เยี่ยมครับ
ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับอาจารย์ครับตึกที่ ที่สร้าง แล้วถ้าไม่มีการต่อเติมสภาพปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าสร้างแล้วไม่มีการต่อเติมไม่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารแบบไร้ ไร้สติ ไม่พังหรอกครับ
อืม
ไม่พังเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายไม่พังแต่ถามว่าไม่พังแปลว่าไม่มีอันตรายใช่ไหมตอบว่าไม่ใช่อาจารย์ครับสมัยก่อนเนี่ยเมื่อสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการบาดเจ็บและเสียชีวิตนะเราเสียชีวิตด้วยเหตุอื่นๆด้วยโรคร้ายภายในที่ไม่มีการดูแล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีท่อแก๊สมันเป็นมันมันแตกแล้วมันไปเข้าท่อแอร์
อืม
แล้วก็แอร์ก็จะออกมาเป็นแก๊ส แล้วก็แล้วก็ตายหมดทั้งตึก
ครับ
สมมุติสมมุติสมมุติไม่ไม่หวังว่าไม่เกิดนะครับต้อง
ครับ
cross กันด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นเวลาที่ดีที่เราหยุดชะลอ นะครับ เราเคยคุยกันว่าในยุคบูมหลายๆคนบอกว่าเป็นยุคบูมยุคทองแห่งอสังหาริมทรัพย์แล้วก็จะมีคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ผมก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าเกิดมาในตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมามันไม่ใช่มียุคนี้เป็นยุคทองแห่งอสังหาริมทรัพย์แต่เป็นยุคที่ ทมิฬที่สุดทางด้านการก่อสร้างที่ไร้คุณภาพ ตอนนี้
แม้ขนาดพระยังลงมาเล่นอสังหาริมทรัพย์เลย
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ผมว่า <laughs> ผมว่า เราต้องดูแลรักษา ไม่มีอาคารไหนอยู่ได้พันปีถ้าไม่มีการรักษา